โอเคครับ สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ ก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Pixelmath กันอีกแล้วนะครับ ผมก็สำหรับในคลิปนี้เราจะมาดูกันนะว่าเฮ้ยในปี 2568 เนี่ยนะครับสอวนเนี่ยมีการสอวนคอมเนี่ยมีการปรับเปลี่ยน จากปีก่อนๆเนี่ยยังไงบ้างนะครับ ซึ่งทางสอวนคอมเนี่ยเพิ่งมีการเปลี่ยนแปลงหลักๆเลยเนาะปีก่อนหน้านี้ครั้งหนึ่งนะครับ แล้วก็จะมาเปลี่ยนแปลงในปีนี้อีกครั้งหนึ่งนั่นเอง นะครับก็เดี๋ยวเราจะได้มาดูพร้อมกันไปเลยนะครับพี่ชื่อพี่ดิวนะครับก็จะรับหน้าที่มาให้ความรู้นะครับ ทุกๆคนเนาะที่อาจจะยังไม่ได้ทราบถึงเรื่องของการเปลี่ยนแปลงในคลิปนี้นั่นเองนะครับมาดูไปพร้อมกันเลยนะครับอ๋อลืมบอกไปนะครับว่า คลิปนี้นะครับจะเป็นคลิปที่อัปเดตวันที่ 22 มีนาคม นะครับก็เป็นช่วงที่ทางสอวนนะครับมีการออก Official ออกมาเรียบร้อยนะว่าจะมีการเปลี่ยนแปลงแบบนี้แบบนี้นะครับส่วนไหนที่ยังไม่ทราบเนี่ย ก็จะเขียนไว้เนาะว่าเอ้ยเรายังไม่ทราบนะครับซึ่งเดี๋ยวเราจะไปดูพร้อมกันนะครับ เริ่มที่หน้าแรกนะครับ เริ่มที่หน้าแรกนะครับ หนึ่งเลยนะครับเรื่องของข้อสอบในการสอบเข้าค่ายที่1ก่อนเนาะอย่างที่ทราบกันดีครับแล้วก็อย่างที่พูดไปก่อนหน้านี้เนาะว่าในปี 2560 ใน 2 ปีที่ผ่านมาเนี่ยมีการเปลี่ยนแปลงเยอะมากนะครับปีที่แล้วเนี่ยก็จะมีการเปลี่ยนแปลงเนาะมีการเปลี่ยนแปลงหลักๆเนี่ยอยู่ 1 เรื่องนะครับนั่นก็คือถ้าเป็นปี 56 จนถึง 66 เนี่ยนะครับ part นะข้อสอบที่สอบในค่ายที่1เนี่ยก็จะมี 100 ข้อนะครับก็จะเป็น part เลข 60 part การคิดอีก 40 ข้อเนาะ แต่ว่าในปี 67 เนี่ย จาก 100 ข้อเนี่ยนะครับจะเหลือแค่ 80 เนาะจาก 100 เนี่ยเหลือ 80 นะครับซึ่ง ไม่ได้มีแค่ 2 part ด้วยเนาะจะเพิ่มมาอีก part หนึ่งนะครับเป็น part ภาษา Python นะครับเป็นการอ่านโปรแกรมภาษา Python นั่นเอง นะครับแล้วปีนี้ล่ะหลายๆคนถามว่าเฮ้ยพี่แล้วปีนี้ล่ะมีการเปลี่ยนแปลงยังไงนะครับก็ต้องบอกตามตรงว่ายังไม่ทราบเนาะว่าข้อสอบในค่ายที่1เนี่ยจะเหมือนเดิมจากปีที่แล้วหรือเปล่านะครับ เนาะว่าเหมือนเดิมไหมแต่ว่าสิ่งแรกเนี่ยนะครับ แล้วก็เป็นสิ่งที่สำคัญมากๆเนี่ยที่มีการปรับเปลี่ยนเนี่ยก็คือนี่เลยครับ การที่เราจะสมัครสอบเนี่ย เนาะสอบคัดเลือกเข้าค่ายที่1เนี่ยปีก่อนๆเนี่ยไม่ได้มีการจำกัดใดๆนะครับคือถ้าสมมุติคุณอยากที่จะมาลองสนามเนี่ยคุณจ่ายเงินใช่ไหม100 บาทใช่ไหมครับค่าสมัครเนี่ยคุณก็สามารถเข้าไปนั่งสอบได้เลยนะครับแต่ปีนี้ไม่ใช่ครับในปีนี้เนี่ยคือคุณต้องทำ grader นะครับใน National Grader นะครับซึ่งเดี๋ยวเราจะพูดในหน้าต่อๆไปนะครับต้องทำให้ได้ถึงเกณฑ์ที่กำหนด นะเราจึงจะนะครับจึงจะมีสิทธิ์เข้าไปนั่งสอบคัดเลือกได้ โอเคไหมครับ อันนี้ไม่ใช่การวัดว่าเราสอบติดไหมนะครับแต่เป็นการทำถึงเกณฑ์ว่าเราจะมีสิทธิ์เข้าไปสอบคัดเลือกได้ไหม เนาะซึ่งหมายความว่าถ้าเราสอบ ถ้าเราทำ grader ตรงนี้นะครับแล้วไม่ถึงเกณฑ์เนี่ยก็หมายความว่าเราจะไม่ได้มีโอกาสเข้าไปสอบคัดเลือกในค่ายที่1นั่นเอง นะครับ สองข้อนี้นะครับลักษณะข้อสอบนะครับแล้วก็การสมัครสอบน่าจะเคลียร์แล้วเนาะต่อมาเรามา ดูนิดหนึ่งนะครับเรื่องของคะแนนต่ำสุดนะที่เราสามารถติดได้ใช่ไหมครับอย่างปีอื่นๆเนี่ยนะครับ56จนถึง66เนี่ยก็เกณฑ์คะแนนส่วนมากก็จะอยู่ในช่วง60จนถึง100นะครับก็จะติดละในค่าย1เนาะบางปีอาจจะลดน้อยลงมานะครับ56 57ก็มีติดละ ปี67เนี่ยถ้าเป็นกรุงเทพเนี่ยนะครับก็จะอยู่ที่ประมาณ52คะแนน ถึง53คะแนนนะครับถ้าศูนย์สามเสนเนี่ยอาจจะสูงหน่อยนะครับอาจจะเป็น56เต็ม80นะครับแต่ปีนี้เนาะก็คือเรา ยัง <laughs> ไม่ได้สอบ <laughs> นะครับเราก็เลยยังไม่ทราบนั่นเองนะครับโอเคทีนี้ครับเชื่อว่าหลายๆคนน่าจะมีคำถามในใจแล้วว่าเฮ้ยหนึ่งละ National Grader เนี่ยคืออะไรนะครับบางคน ตั้งเป็นข้อที่2ครับเฮ้ยพี่ไม่ต้อง National Grader หรอกแค่ Grader อย่างเดียวเนี่ยคืออะไรนะครับเดี๋ยวเราจะมาทำความเข้าใจกันก่อน หนึ่งเลยครับในปีนี้เนี่ยนะครับ เนาะ นะครับในปีนี้เนี่ยน้องๆทุกคนนะครับที่จะสมัครสอบสอวนคอมเนี่ยนะที่อยากเข้าไปนั่งสอบคัดเลือกเข้าค่ายที่1เนี่ยจำเป็นต้องทำตามกำหนดการนี้นะครับเนาะมันจะเป็นโครงการของสอวนนะครับที่ให้น้องๆเนี่ยได้เข้าไปลองเขียนโปรแกรมก่อน นะครับซึ่งมีชื่อว่า TOI 0 เนาะซึ่งน้องๆทุกคนครับที่จะสอบคัดเลือกเข้าค่ายที่1จำเป็นต้องทำตัวนี้ครับ ให้ถึงเกณฑ์เนาะถ้าน้องทำไม่ถึงเกณฑ์ก็หมายความว่าเราก็จะไม่ได้มีรายชื่อเข้าไปนั่งสอบคัดเลือกในค่ายที่1นะครับ โอเคไหมซึ่ง ฟังนะครับก็คือ วันแรกที่เปิดรับนักเรียนเนี่ยนะครับจะเป็นวันที่25 มีนาเนาะซึ่งทุกคนสามารถเข้าไป สมัครได้ นะครับแล้วก็พอเข้ามาแล้วเนี่ยนะครับตั้งแต่1เมษายนเนี่ยทางเว็บไซต์ก็จะเปิดให้นักเรียนเนี่ยฝึกเขียนโปรแกรมนะครับฝึกกันไปเรื่อยๆครับจนถึง5มิถุนายนเนาะหลังจากนั้นครับวันที่10มิถุนายนเขาก็จะแจ้งรายชื่อนะครับนักเรียนที่มีสิทธิสอบคัดเลือกในค่ายที่1ออกมา เนาะมันก็หมายความว่าถ้าน้องไม่ได้ทำตัวเนี้ยน้องก็จะหมดสิทธิสอบ โอเคไหมครับ ดังนั้นครับใครที่เรียนกับพี่นะครับหรือใครที่สนใจเนี่ยอย่าลืมเด็ดขาดนะครับอย่าลืมเด็ดขาดเลยสำคัญมากๆนะครับ โอเคนะครับ จบแล้วนะครับ นี่เลยนะครับ ก็เดี๋ยวรอวันที่ 25 ก่อนเนาะแล้วก็ค่อยเข้าไป นะครับ ก็ตามนี้เลยอ่ะ แต่ว่าส่วนหนึ่งนะครับที่สำคัญเนี่ยหลายๆคนเนี่ยพอจะมีความรู้ด้านการเขียนโปรแกรมแล้ว ก็จะมาถามกันเยอะนะครับว่าเฮ้ย โจทย์เนี่ยลักษณะแบบไหนใช่ไหมครับ ก็ตามนี้เลยนะครับ โจทย์เนี่ยมี 3 เลเวลใช่ไหมมีเลเวลง่ายเนาะง่ายนะครับ ซึ่งเขาก็ไม่เขียนง่ายมีกลางแล้วก็มียากใช่ไหมครับ ซึ่งเขาก็มีการกำหนดเงื่อนไขมาว่าเอ้ยต้องทำโจทย์ เลเวลกลางเนี่ยถึงยากเนี่ยนะครับให้ได้รวมกันอย่างน้อย 20 ข้อนะครับแล้วก็ในแต่ละข้อเนี่ยนะครับก็จะต้องได้คะแนนไม่น้อยกว่า 80 จาก 100 คะแนน นะครับแล้วก็ข้อ 4.2 เนี่ยก็คือทำโจทย์ทุกข้อรวมกันเนี่ยนะครับไม่ว่าจะเลือกมาเนาะเป็น A1 A2 A3 เนี่ยอย่างน้อยก็คือ 40 ข้อนะครับซึ่งถามว่าหนักไหมก็ มุมมองส่วนตัวเนาะก็ไม่ยาก <laughs> นะครับ โอเคป่ะ นะครับนี่เลยนะครับซึ่งโจทย์ของเราเนี่ยก็จะแบ่งนะครับเป็น3เลเวลเนาะก็อย่างที่บอกไปแล้วมีง่ายมีกลางแล้วก็มียากนะครับง่ายก็เนี่ยเป็น พวกการรับค่าการใช้ตัวแปรโครงสร้างพื้นฐาน if else loop นะครับ ปานกลางเนี่ยก็จะมีการ เพิ่มความยากขึ้นมานะครับ แล้วก็3เนี่ยก็จะเป็นพวก nested if นะครับ nested loop นะครับแต่ว่าโดยส่วนตัวคิดว่าน่าจะยังไม่ได้ถึงอันนี้เนาะ โดยที่ทั้ง3เลเวลนี้นะครับยังไม่ได้มีการใช้อัลกอริทึมนะครับแล้วก็ตัว data structure ก็คือไม่ได้ใช้เนื้อหาในค่ายที่2เขียนนะครับเนาะ โอเคไหม อ่ะข้อที่6นี้ครับก็เป็นอีกข้อหนึ่งที่น่าสนใจมาก นะครับ ก็คือเราเนี่ยสามารถเลือกภาษาใดก็ได้นะครับจะ Python ก็ได้จะ C ก็ได้นะครับหรือว่าจะ C++ ก็ได้ในการทำโจทย์ใน National Grader นะครับซึ่งถามว่าภาษาไหนที่เหมาะสำหรับคนเริ่มต้นนะครับก็ต้องบอกเลยครับว่าภาษา Python แน่นอนนะครับเพราะมันเขียนง่ายมากนะครับแล้วก็ง่ายต่อการเรียนรู้เนาะ มันง่ายดีนะครับมันง่ายดีก็ถ้าเป็นพี่พี่ก็จะแนะนำเป็นภาษา Python นะครับในการเริ่มต้นเนาะ ส่วน C กับ C++ เนี่ยเดี๋ยวไว้ค่อยไปเรียนในค่ายเอานะครับก็ไม่ได้แตกต่างกันมากขนาดนั้นนะครับ เงื่อนไขสำคัญแล้วครับ เงื่อนไขสำคัญครับ 7.1 ครับ การผ่านเกณฑ์เนี่ยเป็นเงื่อนไขบังคับสำหรับทุกศูนย์ นะครับทุกศูนย์นะครับข้อ 7.2 เนี่ยคนที่ไม่ผ่านเกณฑ์เนี่ย จะไม่มีสิทธิ์สมัครสอบคัดเลือกเข้าค่ายที่1 โอเคปะนะครับพี่ไม่ได้พูด สุ่มเองนะครับนี่เขียนเลยครับ 7.2 คนที่ไม่ได้ผ่านเกณฑ์นะครับ ผ่านเกณฑ์นี้ นี่ ใครที่ไม่ได้ทำคะแนนได้ถึงตามนี้ก็จะหมดสิทธิ์นะครับในการ สมัครสอบคัดเลือกเข้าค่ายที่ 1 จบแล้วนะครับ ส่วนข้อ 7. แบบลิ้น <laughs> พันหมดแล้วนะครับข้อ 7.3 เนี่ยนะครับก็ต้องศึกษารายละเอียดเพิ่มเติมนะครับในศูนย์ของตัวเองนะครับก็ไม่ได้ยากอะไรโอเคแล้วก็ทีนี้ครับพี่เชื่อว่าหลายคนอาจจะมีคำถามว่าเฮ้ยพี่แล้ว Grader เนี่ยมันคืออะไรใช่ไหมนะครับเจ้า Grader เนี่ยมันก็คือเว็บไซต์ที่เอาไว้ตรวจโค้ดนะครับเช่น เว็บนี้นะครับนะเว็บ programming.in.th นะครับก็จะเป็นเว็บที่เอาไว้ฝึกฝนโจทย์นะครับใน มันจะเน้นในค่ายที่1เนาะแล้วก็ในค่าย2นะครับซึ่งโจทย์ แบบนี้นะครับมันก็จะมีตัวโจทย์เนาะแล้วก็จะมี ช่องที่เราสามารถเขียนโค้ดนะครับเพื่อแก้โจทย์นี้ใช่ไหมครับพอเราเขียนโค้ดเสร็จแล้วเนี่ยนะครับมันก็จะตรวจเลยครับว่าเฮ้ยใน10 test case เนี่ยนะครับเราได้กี่คะแนนหรือว่าเราถูกต้องทั้งหมดกี่ test นะครับซึ่งถ้าถูกหมดเนาะเราก็จะได้100คะแนนเต็มแบบนี้เป็นต้นนะครับเป็นตัวอย่างของ grader นะครับ โอเคนะครับแล้วก็ทีนี้ครับเราจะมาลองดู path นิดนึงครับ path ปี68เนี่ย จะเป็นแบบนี้เลยนะครับนั่นก็คือ1เลยเนี่ยก่อนที่คุณเนี่ยจะสามารถสมัครสอบ เข้าค่าย1ได้เนี่ย คุณจะต้องไปทำโจทย์ให้ถึงเกณฑ์เนาะใน Grader นะครับก็เหมือนกับที่พูดไปเนาะ ก็คือเลือก C ก็ได้ C++ ก็ได้นะครับหรือว่าจะ Python ก็ได้หากผ่านเกณฑ์ไปแล้วนะครับก็จะได้สิทธิ์ในการสอบเข้าค่ายที่1นะครับ ซึ่งการสอบเข้าค่ายที่1เนี่ยภาษาเนี่ยนะครับถ้าอิงจากปี67เนี่ยยังเป็นภาษา Python นะครับพวกการอ่านโค้ดเนาะพวกของการคิดในบางข้อเนี่ยนะครับก็จะเป็น ภาษา Python อยู่นะครับหากสอบผ่านปุ๊บก็จะได้เข้าค่าย1นะครับซึ่งในค่ายที่1เนี่ยบอกเลยนะครับว่า ก็ยังเป็นเหมือนเดิมอยู่นะครับนั่นก็คือเลือกสอนนะครับ C กับ C พัดๆอยู่ เนาะโอเค นะครับซึ่งก็ตั้งแต่ค่ายที่1เนี่ยก็จะใช้ C ไม่ก็ C พัดๆเอ้ยในค่ายที่2เนี่ยนะครับส่วนมากเขาก็จะใช้ C พัดๆกันแล้วเนาะบางศูนย์เนี่ยในค่ายที่1ก็ใช้ C พัดๆกันมาตั้งแต่แรกอยู่แล้วนะครับก็ น่าจะตามนี้เลยนะครับโอเค นะครับก็สำหรับคลิปนี้นะครับก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับส่วนใครสนใจคอร์สเรียนนะครับเราจะรีบพูดเร็วๆนะครับนี่เลยนะครับนะโอเคนะครับไปโอเคจบนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดซับนะครับเป็นกำลังใจให้ Pixelmath ด้วยนะครับนะที่เราเนี่ยพอทราบข่าวปุ๊บนะครับเราก็จะมาอัปเดตเลยนะครับนะเพื่อให้ทุกๆคนเนี่ยได้ทราบข่าวสารไปพร้อมกันนั่นเองนะครับก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเอาไว้เพียงเท่านี้นะครับไว้เจอกันใหม่นะครับสวัสดีครับ